ให้กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสียรถสวยนะครับกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมไม่ใช่งาน เคลือบแก้วอย่างเดียวนะครับวันนี้มีงานคิวติดตั้งฟิล์ม V-Kool นะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงนะครับใช้แล้วประมาณสองปีก่อนหน้านี้ติดฟิล์มเซรามิกมาจากศูนย์นะครับอันนี้บอกได้เลยว่าเป็นยี่ห้อไหนนะก็ยี่ห้อเดียวกับที่กำลังจะติดตั้งนี่แหละก็คือก่อนหน้านี้คือติด Huber Optic มา ไม่ใช่ว่าฟิล์มไม่กันร้อนนะครับแต่ความร้อนของแต่ละคนไม่เท่ากันตอนนี้ถามว่าฟิล์มตัวไหนสุดที่สุดนะครับก็ผมก็จะบอกได้เลยว่า V-Kool เนี่ยจบที่สุดแล้วนะครับกับการทดสอบหลายๆ ครั้งหลายๆ ลูกค้าที่เคยใช้มาไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามถ้าเคยใช้ V-Kool มาแล้วเนี่ยลองเปลี่ยนยี่ห้ออื่นใช้ดูเนี่ยเดี๋ยวได้กลับมาเปลี่ยน V-Kool เหมือนเดิมเช่นคันนี้และอีกหลายๆคันผมบอกว่ามีเยอะนะที่เป็นอย่างนั้นนะครับคันนี้เลือกติดตั้งในส่วนของ V-Kool บานหน้าเป็น วี เค ก็คือรหัส วี เค สามสิบ รอบคันเป็น X Series นะครับในส่วนของคันนี้ก่อนอื่นเลยผมให้ดูฟิล์มเก่าก่อนนี่ฟิล์มเก่านี่คือฟิล์มเซรามิกนะครับบานข้างน่าจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บานหน้าน่าจะประมาณ สี่สิบ แต่ตอนนี้หมักฟิล์มอยู่ หมักฟิล์มอยู่นะยังไม่ได้เอาออกนะตอนเดี๋ยวต้องลอกคราบกาวอีกนะครับสำหรับเวลาในการทำงานรถที่เคยติดฟิล์มมาแล้วจะนานกว่ารถที่ ไม่เคยติดคือรถใหม่เนี่ยอย่างน้อยประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งเลยนะขึ้นอยู่กับ ชนิดของตัวรถแต่ถ้าเป็น Mercedes-Benz เนี่ยไอ้พวกเขาเรียกว่าไล่ฝ้าข้างหลังอ่ะจะชำรุดด้วยนะบอกไว้ก่อนนิดนึงจะต้องหลุดนิดนึงเพราะนั้นติดฟิล์มครั้งแรกสำคัญที่สุดนะครับเลือก V-Kool แต่ที่แรกเนี่ยจะได้ไม่เสียเวลาด้วยไม่เสียตังค์ด้วยสองรอบนะครับพอใจเลยอันเนี้ยบานข้างเป็น วี เค เอ้ยเป็น เอ็กซ์ ยี่สิบห้า นะครับนี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างนี้นะครับใสแต่เย็นแต่ก่อนที่เราจะติดตั้งฟิล์มนะครับจะต้องลอกฟิล์มก่อนใช่ไหม ตอนลอกฟิล์มเนี่ยเราจะต้องหมักฟิล์มแล้วตอนดึงออกมาเนี่ยมันจะต้องทำความสะอาดกระจกขั้นตอนนี้ค่อนข้างนานนะอันนี้ทำความสะอาดกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันขั้นตอนที่นะครับวัดกระจก นี่เป็นขั้นตอนนี้ อันนี้ติดข้างในแล้วเมื่อสักครู่นี้ลูกค้าเขาเออลูกพี่เขาติดวัดอยู่ข้างนอกเออวัดอยู่ข้างนอกนี่อ่าตอนนี้กำลังวัดฟิล์มอยู่นะครับนี่วัดฟิล์มเข้าเข้าโค้งฟิล์มอยู่ นะครับ อันนี้บานข้างก็เป็นไอ้บานหลังก็เป็น เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เช่นกันนะครับนี่ตอนนี้กำลังติดตั้งฟิล์มอยู่นะครับตอนนี้ที่เห็นอยู่นะ นี่นะครับ ส่วนบานนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนี่ครับสังเกตนะ ใสและเย็น นี่ ตอนนี้กำลังติดตั้งฟิล์มอยู่ ส่วนสติกเกอร์ตรงนี้นะฮะจะมีเอาไว้กันสักหลาดนะครับ เพื่อไม่ให้มันวิ่งเข้าฟิล์มนะครับนี่คือเขาเรียกว่าน่าจะเป็นคุณภาพของทางร้านนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ขอบคุณด้วยช่างจากฟิล์ม V-Kool นะครับวิภาวดี V-Kool นะครับมาติดตั้งให้ถึงร้านเลยทีเดียวนะครับ อืมพามาดู แล้วก็พามาดูนี่อย่างครับนี่ในส่วนของคันนี้ที่ติดฟิล์ม V-Kool เนี่ยนะฮะ ก็จะติดในส่วนของบานหน้า วี เค สามสิบ พามาดูนี่ครับเห็นไหมครับระดับการกันความร้อนนะค่อนข้างเยอะเลยอัลตราไวโอเลตและในส่วนของการรังสีความร้อนคืออินฟราเรดเนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเกือบร้อยนะฮะเกือบร้อยนะฮะรังสีอัลตราไวโอเลตนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไอ้แสบๆผิวนะแล้วก็บานข้างนะครับ เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เนี่ย ข้างๆอัลตราไวโอเลตนี่คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อินฟราเรดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การมองเห็นนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับไม่ต้องบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เนี่ยมองทุกดูที่ตาเห็นเนี่ยรู้เลยว่าใสแต่ว่าตัวฟิล์มอยู่ประมาณหกสิบ บานหน้า สามสิบ สี่สิบ อืม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ สี่สิบ ดีกำลังดีนะครับแต่รับรองว่าใสและเย็นแน่นอนโอเคครับใครที่อยากติดตั้งฟิล์ม V-Kool อย่างนี้นะฮะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ฟิล์มตัวนี้จบที่สุดนะครับ V-Kool ครับสวัสดีครับ